มากมายขนาดนี้ อายุเพียงเท่านี้ นางมีชีวิตอยู่รอดในเมืองใหญ่แบบนี้ได้อย่างไร เรื่องนี้ข้าจะตรวจสอบ ถ้าเป็นฝีมือของดยุคอันจริงๆ ข้าจะไม่ปล่อยไปแน่ แม้แต่องค์รัชทายาทก็ยังทรงโกรธดยุคอันจะต้องไม่รอดแน่ เรื่องนี้ข้าไม่กล้าจะรบกวนองค์รัชทายาท แค่เพียงมอบเรื่องนี้ให้ท่านเกิงจงตัดสินก็พอเพคะ ท่านเกิงจงนี่เป็นคนที่น่าเชื่อถือ ไม่มีการยัดใต้โต๊ะแน่นอน ทำเรื่องไม่ดีตก ทำเรื่องไม่มีตกหล่น ข้าก็วางใจ ขอบพระทัยเพคะ องค์รัชทายาท ต้องเป็นเรื่องแน่ๆ คิดว่าถ้าให้จ้านเย่โกรธแล้ว ดยุคอันจะโชคร้ายแล้วหรอ เพียงแค่ศาลแหหยวนเว่ยจัดการเรื่องนี้ก็จะรู้ว่าไม่ใช่เพียงแค่จุดไฟฆ่าคนแค่นั้น ยังมีเรื่องการยักยอกทรัพย์สิน เรื่องนี้เขาก็ไม่รอด ไม่น่า ไม่แน่ว่าเรื่องที่ข้าถูกรังแกในตำหนักนี้ก็อาจจะถูกเปิดโปงออกมา ทุกคนจะไม่มีใครรอด องค์รัชทายาทมีคำสั่งให้ทหารทุกนายในตำหนักดยุคอันถอนกำลัง แต่ แต่อะไรพวกเจ้าจะขัดขืนคำสั่งขององค์รัชทายาทเหรอ ข้าน้อยไม่กล้า ข้าจะถอนกำลังเดี๋ยวนี้ ตำหนักองค์หญิงใหญ่ ท่านแม่ท่านเป็นอย่างไรบ้าง ใครให้เจ้าตัดสินใจเอง ท่านแม่ ใต้เท้าไม่เคยทำร้ายข้า น้องฉินก่อนจะทำอะไรต้องคิดให้รอบคอบไม่งั้นจะต้องเป็นอันตรายกับตัว น้องสาววันนี้เจ้าคงจะเสียขวัญข้าต้มซุปไว้ เดี๋ยวจะให้คนเอามาให้ ขอบคุณสนมเซ ข้าขอกลับไปพักผ่อนก่อน คุณหนูทำไมถึงได้รับปากจะกินซุปที่สนมเสเป็นคนทำ ข้าว่านางจะต้องวางยาแน่ๆ ไม่หรอกถ้านางวางยาแล้วข้ากินจนตายก็ไม่มีประโยชน์อะไรกับนาง คุณหนูคิดถูก งั้นพวกเราจะทำยังไง อย่าเพิ่งดูหญ้าให้งูหนี ดูสิว่านางจะส่งอะไรมา คุณหนูฉลาดจริงๆ รอให้ท่านเกิงจงมาเรื่องทุกเรื่องก็จะกระจ่าง เมื่อถึงตอนนั้นพวกเราก็อย่าใจอ่อน ถ้าตรวจสอบทุกอย่างฉันก็ดีใจ คนที่ทำร้ายข้า ข้าจะไม่มีทางที่จะปล่อยไป แต่ถ้า คุณหนูอย่าคิดเรื่อยเปื่อยนะเจ้าคะ ถึงแม้ว่าใต้เท้าจะไม่ได้ทำดีกับคุณหนูมาก แต่ยังไงเสือก็ไม่กินลูกของตัวเอง พูดความจริงข้าก็ไม่ได้สนใจความสัมพันธ์พ่อลูก ของแบบนี้ข้าไม่เคยมีมาก่อน ในเมื่อเขาทำไม่ดีกับข้า ก็อย่ามาโทษว่าข้าทำไม่ดีกับเขา ถ้าใต้เท้ารักคุณหนูเหมือนกับคุณหนูสองและคุณหนูสี่ก็คงจะดีมาก ทำไมคนดีๆแบบคุณหนูใต้เท้าถึงได้ไม่รักนาง หรืออย่างน้อย ตำหนักจันทรา ตงหลิง เจ้าเข้าไปดูสิว่าในตำหนักจันทรามีของน่าสงสัยไหม เจ้าค่ะคุณหนู ตำหนักจันทราดีกว่าตำหนักเมสวัยเยอะเลย ไปพักผ่อนดีกว่า ก๊อกก๊อกก๊อก คุณหนูสาวพวกเราเอาซุปมาให้เจ้าค่ะ คุณหนูสามจะนอนแล้วเหรอเจ้าคะ ข้าเอาซุปมาให้เจ้าค่ะ เข้ามาคุยกันหน่อย เริ่มดื่มซุปนี่เถอะเจ้าค่ะ วางยาข้าจริงๆ ยังไงร่างกายของข้าไม่มีผลต่อยาพิษตั้งนานแล้ว ยังดื่มยังไงก็ไม่มีปัญหา ดึกขนาดนี้แล้วยังต้องลำบากพี่สอง รู้สึกรบกวนมากจริงๆ น้องสามเจ้าพูดอะไร ข้าเป็นพี่สาวของเจ้า ข้าก็ต้องดูแลเจ้า ดึกมากแล้วข้าไม่รบกวนเจ้าพักผ่อนแล้วกัน ข้าจะให้ตงหลิงไปส่งท่าน ไม่ต้องหรอก หอริมน้ำ เจ้าเห็นนางดื่มลงไปแล้วใช่ไหม ใช่ ข้าเห็นนางดื่มกับตา ดื่มยานั่นแล้วนางก็จะเป็นเหมือนกับองค์หญิงใหญ่ ป่วยจนตายหมอเทวดาก็รักษาไม่หาย ดื่มยานั่นแล้ว นางก็จะเป็นเหมือนองค์หญิงใหญ่ ป่วยจนตายหมอเทวดาก็รักษาไม่ได้ แค่นี้พวกเราก็วางใจได้แล้ว ยานี้แม้แต่นักปรุงยาก็ยากที่จะวิจัย ไม่ต้องพูดถึงหมอทั่วไป ท่านแม่ ยาร้ายแรงขนาดนี้ท่านไปเอามาจากไหน เจ้าไม่ต้องรู้หรอกไปนอนได้แล้ว แม่ แม้ แม้แต่ข้าก็ไม่บอกหรอ ไม่ใช่ว่าแม่อยากจะปิดบังเจ้าเรื่องนี้ เจ้ารู้แล้วก็ไม่มีประโยชน์ รีบไปพักผ่อนเถอะ ข้ารู้แล้ว องค์หญิงใหญ่ถึงแม้ว่าท่านจะเป็นผีแต่ก็อย่าว่าข้านะ ต้องโทษที่ตัวเองโชคไม่ดี ผู้หญิงคนนี้ไร้กาจจริงๆ ตำหนักจันทรา คุณหนูเกิดอะไรขึ้นเจ้าคะ ไม่มีอะไรตงหลิง เจ้าจำได้ไหมว่าเมื่อก่อนท่านแม่ของข้าเคยทำอะไรให้ใครไม่พอใจไหม องค์หญิงใหญ่เป็นคนดีมีเมตตา ไพร่ฟ้าต่างก็รักองค์หญิง ข้าไม่เคยได้ยินว่าพระองค์จะทำให้ใครไม่พอใจ หรอ องค์หญิงใหญ่สิ้นพระชนม์ไปตั้งหลายปีแล้ว ไพร่ฟ้าก็ยังพูดถึงนางด้วยความคิดถึง แล้วใครทำร้ายนาง วันต่อมา คุณหนูเจ้าคะ ท่านเกิงมาแล้วเจ้าค่ะ ไม่ได้นอนทั้งคืน คุณหนู ยินดีต้อนรับครับ ท่านเกิงจง ข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมานานแล้ว ใต้เท้าเซียวท่านไม่ต้องยกยอข้าหรอก เรื่องราวเป็นอย่างไรข้าก็ตัดสินใจเช่นนั้น ไม่มีการยัดใต้โต๊ะแน่นอน แม้แต่ใต้เท้าเขาก็ไม่ไว้หน้าเลย ข้าน้อยเกิงจง ขอคารวะองค์หญิงเป่ยเย่ ไม่ต้องมาพิธี ยาของท่านแม่ได้ผลดีจริงๆ เหตุไฟไหม้ครั้งนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องมืดมากมายในตำหนักนี้ พยานคนเดียวเสียชีวิตไปแล้วจึงต้องรบกวนท่าน อย่าให้คนร้ายรอดความผิดไปได้ ภายในแผ่นดินนี้ทุกคนต้องอยู่ตามกฎระเบียบข้าจะสืบสวนไม่มีทางให้คนผิดรอดไปได้ ตงหลิง ไปเอายาอาวุวัฒนะชมสมชาวและของกำนัลมาให้ท่านเกิงเฉิง เกิงจงสิ องค์หญิงข้าละไว้ไม่ได้ ท่านเกิงจง นี่ข้าไม่ได้จะติดสินบนท่าน ตอนที่ท่านแม่ของข้ายังอยู่มักจะพูดถึงท่าน ข้าไม่มีโอกาสได้เจอท่าน ครั้งนี้ได้เจอแล้วจึงอยากจะมอบของขวัญให้ พระองค์ทรงเติบโตขึ้นมาก และรู้เรื่องมารยาท ยิ่งทำให้เหมือนองค์หญิงใหญ่มากขึ้น ท่านพูดเกินไปแล้ว หลายวันต่อมาศาลแหวนเว่ย ท่านเซียว ท่านกล้ามาก ท่านกล้ายักยอกทรัพย์สินของตำหนักองค์หญิงใหญ่ ท่านไม่ละอายใจบ้างเหรอ ข้าถูกใส่ความ ใส่ความนี่คือบัญชีของเงินปู้จี้เอ๋อที่เหล่าคุณชายและสนมไปเอาเงินมา เจ้าดูเองเถอะ พวกท่านอธิบายบัญชีเหล่านี้ให้ข้าฟังซิว่ามันเกิดอะไรขึ้น ใส่ความใต้เท้าพูดอะไรหน่อยสิเจ้าคะ หลักฐานอยู่ตรงหน้าแล้วยังจะแก้ตัวอีกเหรอ ดูเหมือนว่าถ้าไม่เอาจริงสองท่านก็จะไม่ยอมพูดออกมา ทหาร มาเอาตัวสนมสองคนนี้ออกไป จากนั้นโบยอย่างหนักห้าสิบครั้ง นายท่านโปรดไว้ชีวิตข้าด้วย ไว้ชีวิต ตอนที่พวกเจ้าทำความผิด ทำไมถึงไม่คิดว่าเรื่องนี้มันร้ายแรงถึงชีวิต ให้อภัยไม่ได้ นายท่านช่วยชีวิตข้าเถอะ นายท่านไว้ชีวิตแม่ข้าด้วยเถอะ นายท่าน ข้าขอร้องให้ท่านไว้ชีวิตท่านแม่ของข้าด้วย ขอนายท่านช่วยเมตตาด้วยเถอะ ดีที่แม่ของข้าไม่ทำความผิดอะไร ไม่อย่างนั้นคนที่ต้องแบกรับนั่นต้องเป็นข้า ปล่อย ท่านแม่ คุณหนูสามขอร้องท่านช่วยท่านแม่ข้าด้วย คุณหนูสี่เรื่องราวมาถึงวันนี้มีหลักฐานพร้อมเจ้าให้แม่ของเจ้าพูดความจริงออกมาเถอะ บางทีท่านเกิงอาจจะมีเมตตาสักครั้ง ท่านแม่ของข้ากลัวว่าคนในตำหนักจะทำเรื่องไม่ดีจึงเอาของบางอย่างไปซ่อน เพื่อที่จะเอามาคืนคุณหนูในภายหลัง สนมฉินเก่งจริงๆ นี่ฉันทำให้แม่เดือดร้อนเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้ท่านแม่ต้องถูกโบยจนตายแน่ๆ คุณหนูสามข้าพูดแล้ว ขอท่านช่วยนึกถึงช่วงเวลาที่แม่ของข้าทำดีกับท่านไว้ชีวิตนางด้วย คุณหนูสองพูดได้ดี แต่คุณหนูสองอย่าปิดบังเลย ได้ได้ข้าจะพูดออกมาทั้งหมด กระบวนการไต่สวนนายท่านนี่คือหลักฐานทั้งหมด ท่านเกิงจง หลายปีมานี้สนมเฉียวและสนมเสก็ไม่ง่ายเลย ดูแลท่านพ่อของข้ามานาน ข้าว่านำพวกนางไปขังที่คุกใต้ดินไว้ก่อน ได้ บอกให้พวกเขาหยุด ขอบคุณนายท่าน ขอบพระทัยองค์หญิงเป่ยเย่ พวกท่านพาสองท่านไปที่คุกใต้ดิน ขอรับ องค์หญิงเป่ยเย่สนมทั้งสองคนบาดเจ็บหนัก น่าจะเชิญหมอมาหน่อยนะครับ ข้ามียารักษาหลายเม็ด เดี๋ยวข้าจะให้คนเอาไปให้ท่านพี่ใหญ่ไม่ต้องเป็นห่วง <laughs> สิบปีล้างแค้นก็ยังไม่สายข้าไม่เชื่อหรอกว่าเจ้าจะยิ่งใหญ่ได้ตลอดชีวิต ใต้เท้าเซียว ข้าขอเตือนท่านไว้ว่าอย่าทำอะไรมากเกินไป ท่านอย่าคิดอะไร อย่าคิดจะปกปิดได้ บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ปิดบังได้ตลอด เรื่องนี้ทำให้องค์จักรพรรดิพิโรธ ท่านเตรียมตัวรับผลการกระทำของท่านด้วย ข้าขอเตือนท่านไว้ว่าอย่าทำอะไรมากเกินไป ท่านอย่าคิดว่าจะปกปิดได้ บนโลกนี้ไม่มีอะไรที่ปิดบังได้ตลอด ขอรับ แก เจ้าเกิงจง เราจะได้เห็นดีกัน ข้าไม่คิดเลยว่าองค์หญิงเป่ยเย่จะถูกกระทำเช่นนี้ต่อไป ถ้ามีอะไรข้าให้ข้าช่วยก็บอกมาเลย ขอบคุณท่านลุงเกิงมาก ข้ายังมีเรื่องต้องไปสืบสวน ข้าขอตัวก่อน ท่านพ่อ ท่านเก้อจง ยังสืบสวนไม่ได้เรื่องอะไร ไม่ต้องเป็นห่วง รีบกลับไปพักผ่อนเถอะเจ้าค่ะ เดี๋ยวจะเหนื่อยจนเป็นอะไรไป เป่ยเย่ ตงหลิงพวกเราไปดูคุณน้าทั้งสองกัน ค่ะคุณหนู คุกหลวง โอ๊ย เจ็บ มันเจ็บระวังหน่อย ท่านแม่ ท่านทนหน่อย ท่านแม่ข้า หุบปากเจ้าซะ อา ในเมื่อเจ้าคิดว่าอยู่กับนางแล้วจะมีอนาคต เจ้าจะมาที่นี่ทำไม คุณน้าฉินอย่าโกรธเลย น้องสี่ทำเพื่อท่านนะ นาย นางกลัวว่าท่านจะไม่รู้ถูกผิดจึงยอมรับปาก และทำแทนท่าน ท่านวางใจเถอะข้าไม่ฆ่าท่านหรอก นางเด็กบ้า ดูแลตัวเองด้วยนะคะ เมื่อกี้คุณหนูเห็นหน้าของสนมฉินไหมเพคะ ใบหน้าหมองน่าตลกยิ่งนัก เจ้านี่ปากเสียจริงๆ นางมาทำอะไรที่นี่ ข้ารู้ว่าท่านน้าเสวยชอบเทียนหอมในคุกนี้ ทั้งเหม็นทั้งสกปรก ข้ากลัวว่าท่านจะอยู่ได้ไม่สบาย ข้ารู้สึกไม่ดี ยังไงท่านน้าก็ดีกับข้ามาโดยตลอด <coughs> เจ้าจะทำอะไร นี่มันเป็นของที่จุดให้คนล้อไง ม่านจำกัดพลัง เป็นไปได้ยังไง มีแค่นักเวทห้าดาวขึ้นไปถึงจะมีสิ่งนี้ได้ ข้ายังแก้มันไม่ได้ นี่นาง ท่านน้าชอบกลิ่นนี้ไหมคะ <coughs> กลิ่นนี้มัน ข้าเพิ่งใส่ของสิ่งหนึ่งลงไปในตะเกียง ยาระคายเลือด ผลของยาอาจจะไม่แรงมากนัก แต่กลิ่นก็พอจะส่งผลได้ ร่างกายจะค่อยๆเสียหายจากด้านใน แม้แต่กระดูกก็จะค่อยๆละลาย จนกลายเป็นเลือด เจ้าทำเกินไปแล้วนะ ข้าจะไม่ปล่อยเจ้าไป อา ยุน วางใจเถอะ นางเป็นพี่สาวของข้า ข้าไม่ฆ่านางหรอก ฮึ หวงเป่ยเย่หลายปีมานี้ ข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปสินะ แต่เจ้าอย่าเพิ่งดีใจ อย่าเพิ่งได้ใจไป เจ้าคิดว่าข้า ฆ่าข้าแล้ว เจ้าจะอยู่ได้อีกนานเหรอ ท่านน้า ท่านไม่รู้อะไร ร่างกายของข้าไม่มีผลต่อยาพิษ น่าเสียดายที่ความพยายามหลายปีมานี้ของท่านต้องเสียเปล่า เจ้า เจ้ารู้ เจ้ารู้ได้ยังไง ท่านวางยาข้าทุกวัน เป็นยาแบบออกฤทธิ์ช้าๆ ค่อยๆทำลายร่างกายของข้า เมื่อวานท่านอดไม่ได้จึงต้องใช้ยาแรงกับข้า ข้าประเมินเจ้าต่ำเกินไปจริงๆ ท่านรู้ตอนที่สายไปเสียแล้ว แต่ท่านคงยังไม่อยากตาย ท่านคงจะอยากเห็นวันที่ท่านพี่สองประสบความสำเร็จ เจ้าจะทำอะไร ไม่ทำอะไรหรอก ข้าแค่อยากจะรู้ว่าทำไมท่านต้องทำร้ายท่านแม่ของข้า ทำไมท่านถึงกล้าขนาดนั้น ไม่คิดเลยว่าเจ้าจะรู้เรื่องนี้ด้วย เจ้าเด็กน้อย เริ่มแก้แค้นข้าตั้งแต่เมื่อไหร่ หวงเป่ยเย่ เจ้าอยากรู้ใช่ไหมว่าทำไมข้าไม่บอกเจ้า หวงเป่ยเย่ เจ้าอยากรู้ใช่ไหมข้าไม่บอกเจ้าหรอก สารเลว อ่ะ เจ้าคิดว่าข้าโง่เหรอ ถึงข้าจะบอกเจ้า เจ้าก็ไม่ปล่อยข้าหรอก งั้นข้ายอมตายและปิดบังเจ้าไปแบบนี้ ในเมื่อกล้าขนาดนี้ท่านนะ ไม่เหมือนคนอื่นจริงๆ ถูกต้อง ถึงแม้ว่าท่านจะพูดออกมาข้าก็จะฆ่าเจ้า แต่ถ้าท่านยอมพูดข้าก็จะเหลือร่างของท่านไว้ แต่ถ้าไม่ ยังไงก็ตายแล้ว มันต่างต่างกันยังไง งั้นก็ได้แล้วแต่ท่านนะเลย ยาละลายเลือดน่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนถึงจะละลายร่างกายของท่านหมด ช่วงนี้ท่านนะทนไม่ได้ก็ฆ่าตัวตายซะ ข้าสลบไปนานแค่ไหนเนี่ย ท่านแม่ ท่านแม่ท่านเป็นยังไงบ้าง เอ่อ ยูน ท่านแม่ ข้าจะช่วยท่าน ข้าจะช่วยท่านนี่ไง ไม่ต้องหรอกยูน ตอนนี้มีหนึ่งคนที่ช่วยข้าได้ ใคร ท่านพ่อเหรอ ท่านพ่อของเจ้าตอนนี้แม้แต่ตัวเขายังเอาตัวรอดไม่ได้เลย คนที่แม่บอกเป็นคนที่หวงเป่ยเย่ไม่กล้าที่จะแตะต้องแค่คำพูดเดียว แม่ก็จะไม่เป็นไร เขาเป็นใคร นางคือ ไม่ พูดไม่ได้ ท่านแม่ ท่านเป็นอะไร รีบบอกข้ามาเถอะว่านางคือใคร ยูน เจ้ารีบออกไปเถอะ ของนี่เจ้าดมนานแล้วมันจะไม่ดีต่อเจ้า แต่ท่านแม่ ไม่เป็นไรค่ะ จะต้องไม่เป็นไร คุณหนู คนที่อยู่เบื้องหลังนั่น ข้าจะต้องตามหาให้ได้ ตงหลิงอย่าร้องไห้ ตงหลิงไม่อยากร้องเพคะ แต่ ไม่อยากร้องก็ต้องแข็งแกร่งขึ้น แข็งแกร่งจนไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นน้ำตาก็ห้ามไหลออกมา เพคะ องค์หญิง องค์หญิง องค์ชายจิ้นส่งคนมาพะยะค่ะ บอกว่ามาขอโทษองค์หญิงและ และอะไร อย่ามัวอู้อี้ รีบพูดมา และตอนนี้ท่านเกิงจงจับได้เท้าไปแล้ว อยากให้องค์หญิงไปดูหน่อยพะยะค่ะ คุณหนู เข้าใจแล้ว ไปบอกให้คนขององค์ชายจิ้นว่าองค์หญิงพักผ่อนอยู่ค่อยกลับมาวันอื่น ขอรับ คุณหนูพวกเรา ในเมื่อท่านเกิงจงเรียนเชิญพวกเราก็ต้องไปดู ตำหนักเมสวย โปรดไว้ชีวิตข้าด้วยได้โปรด ได้โปรด ท่านเกิงจง ข้าขอพูดกับองค์กับพระองค์เป็นการส่วนตัวได้หรือไม่ เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับท่านพ่อของข้าหรือ นางอายุยังน้อยแต่กลับเฉลียวฉลาด เรื่องนี้มีผลกับชื่อเสียงของตำหนักองค์หญิงใหญ่ รวมไปถึงความสัมพันธ์ขององค์หญิงและท่านพ่อ ไม่รู้ว่าองค์หญิงมีความคิดเช่นไร จะทำเช่นไรให้ท่านเป็นผู้ตัดสินเถอะ เรื่องความยุติธรรมข้าจะไม่ก้าวก่าย สมกับเป็นบุตรขององค์หญิงใหญ่เฉลียวฉลาดจริงๆ ข้าอยากเจอเขาไม่รู้ว่าจะสะดวกไหม พาใต้เท้าเฉียวเข้ามา ท่านพ่อ พ่อถูกใส่ร้าย พ่อจะทำร้ายเจ้าได้ยังไง ท่านพ่อควรจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์กับท่านเกิงจงมาหาข้าทำไม ข้าไม่ใช่ผู้ตัดสิน ไม่สามารถคาดโทษท่านพ่อได้ เรื่องมาถึงวันนี้คงจะแก้ตัวไม่ได้แล้ว เป่ยเย่พ่อไม่อยากทำร้ายเจ้า พ่อแค่อยากจะไล่พ่อบ้านโจ แต่ไม่คิดเลยว่า ข้า ถ้าไม่ใช่เพราะสายเลือดเรื่องที่ท่านกับข้า ข้าก็คงไม่มีเหตุผลที่จะปล่อยท่านไป เป่ยเย่ เจ้าทนเห็นพ่อของตัวเองถูกลงโทษเหรอ ยืมเงินก็ต้องชดใช้ ฆ่าคนก็ต้องชดใช้ชีวิตมาชดเชย นี่คือกฎธรรมชาติ ท่านพ่อทุกคนต่างก็เป็นลูกของท่าน แต่ทำไมท่านถึงได้ใจร้ายกับข้านัก เซียวหยวนเฉิน เจ้ามันสารเลว ตอนนั้นแม่ข้าตาบอด จึงได้แต่งงานกับเจ้า แม่ของเจ้าแต่งงานกับพ่อ ไม่มีวันไหนที่จริงใจต่อพ่อ ถ้าไม่ใช่เพราะว่าข้าตาบอด ข้าก็คงไม่แต่งงานกับนาง เจ้าพูดอะไรนะ นางแต่งงานกับข้าเพราะ เพราะ ตอนนั้นที่ท่านแม่แต่งงานกับเขาก็น่าจะมีอะไรปิดบังอยู่ ท่านพ่อสิ่งที่ท่านทำลงไปข้าสามารถลืมมันไปซะ แต่ข้าถามท่านเรื่องหนึ่ง เรื่อง เรื่องอะไร ท่านแม่ของข้าตายได้ยังไง นางตาย ตายเพราะล้มป่วย เจ้าโกหก ทำไมข้าต้องโกหกตอนนั้นนางล้มป่วยหนัก ในวังส่งหมอหลวงมาดู อาการก็ไม่มีทางรักษา เรื่องนี้ทุกคนก็รู้ หรือว่าเจ้าสงสัยข้า หรือว่าเขาไม่รู้เรื่องแม้แต่น้อย ข้าไม่ได้ทำร้ายนาง ข้า ข้ารักนางขนาดนั้น ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เขาไม่ได้เป็นคนทำ ถ้าเขาทั้งทำร้ายลูกสาวทั้งฆ่าเมียตัวเองก็เลวเกินไป เป่ยเย่ เจ้าต้องเชื่อพ่อนะ